สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาผ่าปรวดคอนะครับ ตัวนี้มันเป็นปรวดคอเรากรีดแล้วนะครับ ถ้าเราใช้มีดกรีดให้ดูแล้วมันจะเป็นการรุนแรง เข้ามาใกล้ๆก่อน ดูนะครับเดี๋ยวผมจะรีดออกให้ดู เป็นปรวดที่คอนะครับ หลังจากการชนมา ต้องค่อยๆดึงนะครับ ซูมมาใกล้ๆเลย อย่าขาดนะ ต้องค่อยๆดึงนะครับ เสียงมันปึ๊ดแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดู ออกมาแล้วครับแผ่นอย่างใหญ่เลยนะครับ อันนี้คือเกิดจากการโดนตีหน้าคอมาครับ
มีดบาด
ยุบเนี่ยครับ ยุบนะครับคราวนี้หายนะครับ หายเลยนะครับคราวนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เป็นการผ่าปรวดที่มันเกิดขึ้นจากหน้าคอครับ ถ้าปาดไม่ดีตรงนี้มันตายได้เลย ต้องดูดีๆนะครับ ดูอย่าให้มันโดนตรงเส้นเลือดมันหลอดลมนะครับ ตรงนี้มันสำคัญนะครับ ฝากนะครับ ลองฝากเข้ามาดูนะครับ นี่เป็นการวิธีการเนี่ยครับ รักษาปรวดครับ รอให้มันเลือดเสียที่มันเป็นลมนะครับนี่ครับ หายแล้วหายแน่นอนครับ ครับ